บทที่ หนึ่งพันสี่สิบสอง เมื่อกวนอูไปมาถึงห้องทำงานจักรพรรดิกำลังคุยกับลู่หัวหนิง เมื่อเห็นเขามาเขาก็พยักหน้าและส่งสัญญาณว่าไม่ต้องมากพิธี กวนอูไปยืนอยู่ต่อหน้าจักรพรรดิ ดวงตาของเขาอ่อนโยนและสงบ นั่งลงเถอะ ผู้คนที่รออยู่ในห้องศึกษาถูกส่งออกไปแล้ว เหลือเพียงขันทีหลิวเท่านั้นที่คอยรับคำสั่ง และขันทีหลิวก็นำเก้าอี้มาให้กวนอูไปนั่ง จักรพรรดิมองดูเขาอย่างลึกซึ้งและหลังจากนั้นไม่นานเขาก็พูดว่า อูไปฉันไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรดี จักรพรรดิดูเหนื่อยเล็กน้อยและใบหน้าของเขามืดมนมาก กวนอูไปพูดว่า ฝ่าบาทโปรดพูดตามสบาย เสียงของเขาอ่อนโยนราวกับว่าสามารถปลอบประโลมจิตใจของผู้คน ทำให้จิตใจของจักรพรรดิสงบลง อูไปฉันสงสัยว่าคนที่สมรู้ร่วมคิดกับไปเย่คือลูกชายของฉัน จักรพรรดิดูเหมือนจะหมดเรี่ยวแรงที่จะพูดสิ่งนี้ จากนั้นก็ถอนหายใจและส่ายหัว ฝ่าบาทสงสัยว่าองค์ชายองค์ไหนน่าสงสัยหรือ จักรพรรดิถอนหายใจอีกครั้ง องค์ชายสาม แม้ว่าจักรพรรดิอยากจะเชื่อลูกชายของเขา แต่ฮั่นหลิงฟู่ก็ยังน่าสงสัยเกินไป เขาเป็นผู้นำไปทำภารกิจให้กับหลี่ฟานหยวน เขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับทูตไปเย่ และตอนนี้เขาทำให้องค์จักรพรรดิสงสัยจริงๆ องค์จักรพรรดิบอกกับกวนอูไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้แล้วตรัสว่า อูไปคุณคิดว่าฉันควรทำอย่างไร กวนอูไปก้มหน้าลงคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วลุกขึ้นและโค้งคำนับว่า ฝ่าบาทโปรดยกโทษให้ด้วยที่ต้องพูดตรงไปตรงมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ เรื่องใหญ่เช่นนี้องค์ชายสามเพียงลำพังคงทำไม่ได้เว้นแต่ว่า เขาหยุดชั่วคราวและพูดด้วยความหมายลึกซึ้งว่า มีคนอื่นในราชสำนักที่สามารถช่วยเขาได้ ช่วยเขา องค์จักรพรรดิครุ่นคิด หลังจากนั้นครู่หนึ่งเขาก็พึมพำ อาจจะเป็นผิงหยางโห จากนั้นเขาก็เอ่ยเรียก ลู่หัวหนิง ลู่หัวหนิงรีบกำหมัดของเขาแล้วตอบว่า กระหม่อมอยู่นี่ จักรพรรดิมองตรงไปที่เขาแล้วพูดว่า ฉันขอให้คุณส่งคนมาจับตาดูผิงหยางโหมีข่าวอะไรบ้างไหม หลังจากที่ลู่หัวหนิงรายงานครั้งล่าสุด ว่าฮั่นหลิงฟู่ไปที่คฤหาสน์ผิงหยางโหสองวันติดต่อกัน องค์จักรพรรดิขอให้ลู่หัวหนิงคอยจับตาดูเขา โดยปกติแล้วเป็นไปไม่ได้ที่จินอี้เว่ยจะไม่ได้รับข่าวอะไรเลย ดังนั้นเขาจึงอยากฟังรายงานของลู่หัวหนิง เขารายงานว่านางผิงหยางโหได้บ่นกับแม่สามีของเธอเมื่อสองวันก่อน ว่าองค์ชายสามมักที่บ้านของพวกเขาเพื่อขอความช่วยเหลือจากผิงหยางโห แต่องค์หญิงรองทำร้ายลูกสาวของเธอและส่งลูกสาวของเธอไปซีหลง คฤหาสน์ผิงหยางโหได้ตัดสัมพันธ์กับองค์ชายสามแล้ว ควรจะหลีกหนีกันให้ไกลและไม่ควรร่วมมือกัน จักรพรรดิขมวดคิ้วเล็กน้อยกับ สิ่งที่นางผิงหยางโหพูด อาจกล่าวได้ว่าคำพูดนั้นเป็นการทรยศเล็กน้อย การแต่งงานของชูเจียอยู่นั้นเพื่อประเทศและประชาชน และครอบครัวของผิงหยางโหก็ไม่พอใจจริงๆองค์จักรพรรดิยังยอมรับด้วยว่านี่เป็นเพราะองค์หญิงรองได้ทำสิ่งที่ผิด และเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาจะไม่พอใจและพูดถึงเรื่องนี้เป็นการส่วนตัว อย่างไรก็ตามตามที่นางผิงหยางโหกล่าว เสี่ยวซานไปหาผิงหยางโหแต่ผิงหยางโหปฏิเสธเขาอย่างนั้นหรือ ไม่ใช่ผิงหยางโหที่สมรู้ร่วมคิดกับเสี่ยวซานหรือ องค์จักรพรรดิอดไม่ได้ที่จะคิดถึงลู่เหวินโจวอีกครั้ง จักรพรรดิครุ่นคิดอย่างลึกซึ้ง แต่กวนอูไปเลิกคิ้วเล็กน้อยหลังจากได้ยินรายงานของลู่หัวหนิง ราวกับว่าเขาประหลาดใจ แต่แล้วรอยยิ้มตื้นๆก็ปรากฏบนริมฝีปากของเขา ในกรณีนี้ถ้าเขาช่วยผิงหยางโหล่ะ ฝ่าบาท ในความคิดของกระหม่อม คฤหาสน์ของผิงหยางโหมีเพียงเกียรติเพียงเล็กน้อยในกองทัพ กวนอูไปพูดด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา เหตุการณ์นี้เริ่มต้นจากเจ้าหน้าที่พลเรือนทุกคนวิพากษ์วิจารณ์และกล่าวหาซึ่งกันและกัน สำหรับผิงหยางโหเขาไม่ควรทำได้ จักรพรรดิครุ่นคิดสักครู่แล้วกล่าวว่า คำพูดของอูไปสมเหตุสมผล อูไปคิดว่าใครน่าสงสัยมากกว่ากัน เมื่อมาถึงจุดนี้เขามองกวนอูไปอย่างถี่ถ้วน ฝ่าบาท กวนอูไปพูดเบาๆ แทนที่จะเดากันตรงนี้ จะดีกว่าที่จะลองดูเพื่อให้ชัดเจนยิ่งขึ้นจะลองได้อย่างไร ในเมื่อฝ่าบาททรงสงสัยสามารถกดดันเขาต่อไปได้ กวนอูไปกล่าวอย่างเฉียบขาด ด้วยวิธีนี้หากองค์ชายสามถูกใส่ร้าย เขาจะไม่ทำอะไรที่ไม่เหมาะสมเป็นธรรมดา แต่ถ้าเป็นไปตามที่ฝ่าบาททรงเดาไว้ เขาจะต้องพยายามหาทางที่จะหลบหนีอาชญากรรม ดังนั้นเราเพียงแค่ต้องจับตาดูเขาเท่านั้น เมื่อเห็นจักรพรรดิคิดกวนอูไปก็พูดต่อ ตอนนี้ทั่วราชสำนักไม่สิ ทั่วทั้งเมืองหลวงน่าจะมีความตื่นตระหนก และฝ่าบาทไม่ควรขยายสถานการณ์นี้อีกต่อไป จักรพรรดิพยักหน้าเล็กน้อยแล้วกล่าวว่า ลู่หัวหนิงส่งคนไปเฝ้าวังองค์ชายสาม แล้วรายงานให้ฉันทราบทันทีหากมีการเคลื่อนไหวใดๆ ลู่หัวหนิงตอบรับอย่างรวดเร็ว หลังจากที่ลู่หัวหนิงออกจากห้องทำงานของจักรพรรดิ เขาก็ระดมกำลังคนอย่างรวดเร็ว ในเวลาเพียงครู่เดียววังองค์ชายสามก็ถูกล้อมอย่างลับๆ อย่างไรก็ตามฮั่นหลิงฟู่ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดนี้ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจักรพรรดิสงสัยในตัวเขา หลังจากที่เขารีบกลับไปที่วังของเขา เขาก็เขียนจดหมายทันทีและสั่งให้คนสนิทนำไปให้ผิงหยางโห เขาก็คอยด้วยความกังวล แต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะต้องรอจนถึงวันที่แปดของเดือนสิบสอง วันที่แปดของเดือนสิบสองเป็นเทศกาลล่าปา แม้ว่าความวุ่นวายในเมืองหลวงจะทำให้ผู้คนจำนวนมากตื่นตระหนกและงานเลี้ยงจำนวนมากถูกระงับ แต่ล่าปาก็เป็นเทศกาลที่สำคัญ และทุกคฤหาสน์ก็อดไม่ได้ที่จะเฉลิมฉลองมัน วังเจิ้นหนานก็ไม่มีข้อยกเว้น ในตอนเช้าในวังเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของโจ๊กกลาปา และด้วยกลิ่นนี้เองที่หนานกงเย่ก็ลืมตาขึ้น เธอสงสัยว่าอายี่เคยกินโจ๊กกลาปาสักชามหรือไม่ เมื่อคิดว่าจะไม่สามารถให้โจ๊กกลาปากับอายี่ได้ในช่วงสองปีที่ผ่านมา หนานกงเย่ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย แต่เธอก็บอกตัวเองอย่างรวดเร็วว่าชีวิตของพวกเขาจะยังคงยืนยาวในอนาคต ครั้งนี้ในช่วงเทศกาลล่าปานั้นหนานกงเย่มีช่วงเวลาที่ค่อนข้างง่าย เซียวเฟยได้แบ่งปันความกังวลของเธออย่างรอบคอบ และช่วยเธอดูแลเรื่องต่างๆมากมายที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลล่าปา ดังนั้นหนานกงเย่จึงทำเพียงสวมชุดเจ้าหญิงเต็มยศ และรอให้พระราชวังมอบของขวัญให้เธอ ในเวลานี้ไปหุ้ยก็มา หนานกงเย่โบกมือให้คนในห้องออกไป จากนั้นเห็นไปหุ้ยเคารพและรายงาน พระชายาจูซิงบอกว่าจดหมายของนายน้อยได้เตรียมไว้แล้ว และจะถูกส่งไปยังวังองค์ชายสามในภายหลัง หนานกงเย่พยักหน้าเล็กน้อยและกล่าวว่า คุณไปบอกจูซิงว่าจะต้องไม่มีข้อผิดพลาดในเรื่องนี้ ในความเป็นจริงกวนอูไปมีคนของเขาเองที่จะทำสิ่งต่างๆเช่นการส่งจดหมาย แต่หนานกงเย่คิดว่าบางทีเนื่องจากอายี่ไม่อยู่ที่นี่ตอนนี้ เขาคงทำเช่นนี้โดยเจตนาเพื่อแสดงจุดยืนของเขาให้ผู้ที่ภักดีต่ออายี่ทราบชัดเจน ในกรณีนี้เธอต้องจัดการเรื่องนี้อย่างเหมาะสม ไปหุ้ยตอบรับอย่างระมัดระวัง มันเริ่มจะสายแล้วไปที่ห้องโถงวูโชกันเถอะ หนานกงเย่พูดแล้วออกไปแล้วขอให้ไปเหอเรียกเซียวเฟยมา ไม่นานหลังจากที่หนานกงเย่นั่งลงในห้องโถงวูโช เซียวเฟยก็ตามหลี่หลีมาอย่างเร่งรีบ และเถาเหยาก็ถือกล่องอาหารมาอยู่ข้างหลังเธอ หลังจากทักทายหนานกงเย่แล้วเซียวเฟยก็พูดอย่างไม่อดทน พี่สะใภ้คุณอยากดูกล่องโจ๊กที่จัดไว้ไหม หนานกงเย่คิดว่านี่เป็นครั้งแรกของเซียวเฟยที่รับผิดชอบ ดังนั้นเธอคงรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยและกล่าวว่า น้องสาวเฟยทำได้ตามสบายเลย ไม่ว่าจะรูปแบบของกล่องโจ๊กหรือรายชื่อคนที่จะได้รับโจ๊ก ก็สามารถทำตามแบบอย่างเก่าของปีที่แล้วได้และจะไม่มีปัญหา ดวงตาที่เป็นประกายของเซียวเฟยแต่เดิมราวกับถูกราดด้วยถังน้ำเย็น และร่างกายของเธอก็ดูเหี่ยวเฉาลงเล็กน้อย จากนั้นหนานกงเย่ก็รู้ว่าเธอคิดผิดและรีบเปลี่ยนคำพูด น้องสาวเฟยฉันขอดูหน่อยดีกว่า จู่ๆเซียวเฟยก็แสดงสีหน้ายินดีของเธออีกครั้ง และเถาเหยาก็รีบเปิดกล่องโจ๊กและกลิ่นหอมหวานก็ลอยออกมา หนานกงเย่มองไปที่กล่องโจ๊กแล้วยิ้ม ในกล่องโจ๊กลวดลายยังคงทำจากผลไม้แช่อิ่มเนื้อลิ้นจี่เนื้ออบเชยเมล็ดพีชถั่วสนเมล็ดแตงโมย้อมสีแดงและอื่นๆแต่ไม่ใช่ลายมงคลของปีก่อนๆแต่เปลี่ยนเป็นลวดลายสามสหายแห่งฤดูหนาว เมื่อดูองค์ประกอบแล้วบอกได้เลยว่าเซียวเฟยใส่ใจและใช้ความคิดมาก หนานกงเย่ยิ้มเล็กน้อยและชมเชย น้องสาวเฟยคุณขอให้ครัวใส่รูปแบบนี้ใช่ไหม เซียวเฟยพยักหน้าอย่างเขินอาย แต่ลีหลีที่อยู่ด้านข้างก็อดไม่ได้ที่จะบ่น คราวนี้ห้องครัวได้รับความเดือดร้อนมาก การจัดวางกล่องโจ๊กแบบนี้ต้องใช้ความพยายามอย่างมาก ขณะที่พวกเขากำลังคุยกันชุยเอ๋อก็เข้ามาและรายงานว่า พระชายาโจ๊กกล่าปาจากพระราชวังได้มาถึงแล้ว หนานกงเย่และเซียวเฟยไปที่ประตูที่สองเพื่อรับโจ๊กและแสดงความขอบคุณ เซียวเฟยไม่เพียงแต่สั่งให้ผู้คนให้ซองอั่งเปาสีแดงแก่มหาดเล็กทั้งหมดเท่านั้น แต่ยังมอบกล่องโจ๊กให้พวกเขาด้วย รถบรรทุกโจ๊กในพระราชวังออกไปแล้วไปที่คฤหาสน์ฉางอันโหและคฤหาสน์ซวนผิงป๋อ ในไม่ช้าคฤหาสน์แต่ละแห่งในเมืองหลวงก็ได้รับโจ๊กกล่าปาที่พระราชทานโดยจักรพรรดิ อย่างไรก็ตามในวังขององค์ชายสามฮั่นหลิงฟู่รอทั้งวัน จนกระทั่งพระอาทิตย์ตกดินแต่ก็ยังไม่มีขันทีนำโจ๊กกล่าปามาให้ ใบหน้าของฮั่นหลิงฟู่เศร้าหมองมาก ตั้งแต่เขาส่งจดหมายถึงผิงหยางโหในวันนั้น ก็ไม่มีข่าวจากผิงหยางโหอีกเลย ตอนนี้พ่อของเขาไม่ได้ให้โจ๊กแก่เขา แม้ว่าจะเป็นเพียงโจ๊ก แต่ก็เพียงพอที่จะแสดงถึงท่าทีของพ่อของเขา เกรงว่าก่อนพรุ่งนี้ทุกคนในเมืองหลวงจะรู้ว่าเขาไม่ได้รับโจ๊กกล่าปา แล้วคนพวกนั้นจะปฏิบัติต่อเขาอย่างไร เขาซึ่งเป็นเจ้าชายผู้สูงส่ง พ่อของเขาต้องสงสัยในตัวเขาแน่ๆความคิดนี้ทำให้ฮั่นหลิงฟู่รู้สึกไม่สบายใจ เขานึกไม่ออกว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา ถ้าพ่อของเขารู้เกี่ยวกับการสมรู้ร่วมคิดของเขากับไปเย่ เพื่อใส่ร้ายเจ้าหน้าที่ราชสำนัก เขาเป็นเจ้าชายและเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการกบฏ เขาไม่ควรถูกตัดสินประหารชีวิต แต่แน่นอนว่าเขาจะไม่มีวันได้รับความโปรดปรานจากเสด็จพ่ออีก หากบัลลังก์นั้นอยู่ห่างจากเขามากขึ้นเรื่อยๆมันจะน่ากลัวและสิ้นหวังยิ่งกว่าความตายสำหรับฮั่นหลิงฟู่ ผิงหยางโหกำลังทำอะไรอยู่ ถ้าเขาไม่ทำอะไรบุ่มบาม ฉันคงไม่ต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ ฮั่นหลิงฟู่เกลียดผิงหยางโหครึ่งหนึ่งในใจ แต่ตอนนี้ยังต้องพึ่งพาเขาและยังคงหวังว่าเขาจะตอบกลับโดยเร็วที่สุด และหารือเกี่ยวกับมาตรการแก้ไขสถานการณ์ ฮั่นหลิงฟู่รู้สึกท้อแท้จนไม่สามารถนั่งอ่านหนังสือได้อีกต่อไป เขาเปิดประตูแล้วเดินออกไป เมื่อเผชิญกับลมหนาวของเดือนสิบสอง เขาเดินไปรอบๆบ้านอย่างไร้จุดหมาย ผ่านลานบ้านผ่านสวนและผ่านบ้านและสะพานเล็กๆไม่รู้ว่าเขาเดินมานานแค่ไหนแล้วเมื่อเขามองไปข้างหน้า ก็พบว่าซิงฮุยหยวนปรากฏต่อหน้าเขา เซียวเอ๋อ ฮั่นหลิงฟู่อดไม่ได้ที่จะนึกถึงไปมู่เซียวและรอยยิ้มของเธอ ความโกรธของเธอทำให้หัวใจของเขาสั่นไหวเมื่อเขานึกถึงมัน แต่เมื่อคิดว่าทั้งสองคนเลิกกันด้วยเงื่อนไขที่ไม่ดีเมื่อครั้งที่แล้วเขาก็ลังเล หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ในที่สุดเขาก็ไม่ต้องการที่จะขัดต่อความตั้งใจเดิมของเขา และเดินเข้าไปในลานซิงฮุย คนรับใช้หลายคนในสนามแสดงความประหลาดใจอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเห็นฮั่นหลิงฟู่ และรีบทำความเคารพฮั่นหลิงฟู่ ชายารองไปอยู่ที่ไหน ฮั่นหลิงฟู่ถามอย่างไม่อดทน สาวใช้หลายคนมองหน้ากัน จากนั้นสาวใช้คนหนึ่งก็รายงานกลับอย่างกล้าหาญ ทูลฝ่าบาท ชายารองไปได้ไปที่จ้วงซีแล้ว หลังจากพูดลิ้นของสาวใช้ก็เริ่มทะเลาะกันแล้วและเธอก็ตัวสั่น เห็นได้ชัดว่าองค์ชายสามเป็นผู้สั่งให้ชายารองไปไปที่จ้วงซี ทำไมตอนนี้เขาดูเหมือนจะลืมไปแล้ว สิ่งที่เจ้านายคนนี้กำลังทำอยู่มันเข้าใจยากจริงๆหวังว่าองค์ชายสามจะไม่ระบายความโกรธกับบ่าวรับใช้อย่างพวกเขา ฮั่นหลิงฟู่ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดกับตัวเองว่า ใช่แล้วเซียวเอ๋อได้ไปที่จ้วงซีแล้ว ทันใดนั้นเขาก็มองไปรอบๆอิฐและกระเบื้องที่เขาคุ้นเคยในชีวิตประจำวัน เมื่อไม่มีเซียวเอ๋อ มันก็เหมือนห้องเก่าๆและไม่มีความหมายใดๆฮั่นหลิงฟู่เดินออกจากลานซิงฮุยโดยไม่สนใจอะไร แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าควรไปที่ไหน หากไม่มีเซียวเอ๋อ เขามีบางอย่างในใจและไม่สามารถแสดงออกได้ เหตุใดเซียวเอ๋อจึงไม่เข้าใจความรู้สึกของเขา และยืนกรานที่จะบอกว่าเธอต้องการทิ้งเขาไป ความเจ็บปวดแวบวาบขึ้นมาในดวงตาของฮั่นหลิงฟู่ และในที่สุดก็กลายเป็นการถอนหายใจ ฝ่าบาท ในเวลานี้เสียงอันอ่อนโยนดังขึ้นข้างหลังฮั่นหลิงฟู่ เขาหันกลับมาและเห็นธิดาเทพยืนอยู่ไม่ไกล เมื่อมองดูเธอร่างของเธอผอมลงกว่าตอนที่เธอคลอดบุตร ลมหนาวพัดผมของเธอและดวงตาสีฟ้าของเธอดูน่าสงสารมากยิ่งขึ้น ธิดาเทพ ฮั่นหลิงฟู่ตกใจในตอนแรกจากนั้นเขาก็เดินเข้ามาและพูดด้วยสีหน้าบึ้งตึง ทำไมคุณออกมาโดยไม่สวมเสื้อคลุม ไปยี่มองเขาด้วยความรักแล้วพูดว่า หม่อมฉันไม่เห็นฝ่าบาทอยู่สองสามวัน ดังนั้นจึงมาที่นี่เพื่อพบฝ่าบาทโดยเฉพาะ ฮั่นหลิงฟู่อดไม่ได้ที่จะรู้สึกนุ่มนวลขึ้นเล็กน้อย เมื่อเห็นว่าเธอสวมเสื้อผ้าบางๆเขาจึงพูดว่า ไปที่บ้านของคุณกันเถอะเพื่อพูดคุย เธอตอบรับอย่างสุภาพ ดังนั้นทั้งสองจึงเดินไปด้วยกันกลับไปที่ซีรีหยวนของเธอ ถ่านในอ่างสีเงินกำลังลุกไม่อยู่ในห้อง และความอบอุ่นที่พุ่งเข้ามากระทบใบหน้าของเขาทันทีที่เข้าไป ธิดาเทพรินชาร้อนให้เขาเอง หลังจากจิบชาไม่กี่ครั้งอาการตึงเครียดของฮั่นหลิงฟู่ก็ผ่อนคลายลงมาก ไปยี่พูดด้วยรอยยิ้ม ฝ่าบาทหม่อมฉันจะนวดไหล่คุณ ฮั่นหลิงฟู่ต้องการปฏิเสธโดยไม่รู้ตัว แต่เมื่อเขาเห็นว่าไปยี่ลุกขึ้นแล้วเขาก็ตกลง ขณะที่นวดไหล่ของเขาธิดาเทพถามอย่างชวนคุยว่า ดูเหมือนว่าฝ่าบาทจะทรงยุ่งมากเมื่อเร็วๆนี้ หม่อมฉันขอเป็นที่ปรึกษาให้ท่านได้ไหม ธิดาเทพเพิ่งได้รับจดหมายจากอาทาจี ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เมื่ออาทาจีไปส่งของบางอย่างให้ฝ่าบาทกุ้ยหลางที่เรือนจำของกรมอาญา เขาถูกปฏิเสธ เขาได้รับแจ้งว่าจักรพรรดิต้าอยู่ไม่อนุญาตให้พวกเขาส่งของตามต้องการ อาทาจีถึงกับอึ้งไปชั่วขณะ ทุกอย่างก่อนหน้านี้ก็ปกติดี พวกเขาจะส่งอาหารมาให้องค์ชายใหญ่ทุกๆสองสามวัน ท้ายที่สุดแล้วมันไม่ยุติธรรมเลยที่ฝ่าบาทต้องอยู่แต่ในคุก แล้วทำไมพวกเขาถึงส่งอาหารให้ไม่ได้ อาทาจีรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ จึงสั่งให้ใครสักคนส่งจดหมายให้กับธิดาเทพทันที ฮั่นหลิงฟู่ถูกจำกัดบริเวณในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ซึ่งทำให้ธิดาเทพรู้สึกแปลกใจเล็กน้อย เมื่อเธอได้รับจดหมายของอาทาจีเธอก็รู้สึกไม่สบายใจมากยิ่งขึ้น และแทบรอไม่ไหวที่จะมาพบฮั่นหลิงฟู่ ฮั่นหลิงฟู่อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ท้ายที่สุดเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการเป็นพันธมิตรของเขากับไปเย่ ดังนั้นเขาจึงอธิบายเรื่องนี้คร่าวๆ ใบหน้าที่สวยงามของธิดาเทพแข็งทื่อทันที โชคดีที่ฮั่นหลิงฟู่มองไม่เห็นสีหน้าของเธอ และเขายังคงพูดอย่างกังวล ฉันไม่รู้ว่าผิงหยางโหทำอะไรจึงประมาทเช่นนี้ ไร้ประโยชน์จริงๆ ไปยี่รู้สึกไม่พอใจในใจลึกๆที่เขาทำลายสถานการณ์ดีๆเช่นนี้ได้ และเขายังคงเป็นเจ้าชายเขาขี้ขลาดมาก แต่เธอถามด้วยสีหน้าเป็นกังวลว่า ฝ่าบาทเราควรทำอย่างไรดี เราจะรอจนกว่าผิงหยางโหจะตอบกลับมา ตอนนี้เขาและผิงหยางโหต่างก็ผูกติดกันเหมือนเชือกแล้ว เชื่อว่าผิงหยางโหจะกังวลเช่นกัน ถึงกระนั้นฮั่นหลิงฟู่ก็ยังรู้สึกเหนื่อยล้าทั้งกายและใจ หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ ฝ่าบาท ในขณะนี้เสี่ยวหลี่จือเคาะประตูแล้วพูดนอกบ้านว่า กระหม่อมมีเรื่องสำคัญจะรายงาน ฮั่นหลิงฟู่กล่าวอย่างไม่ใส่ใจว่า เข้ามา เสี่ยวหลี่จือผลักประตูเปิดออกด้วยสีหน้ามีความสุข เขาเหลือบมองไปยี่ก่อนจากนั้นจึงกล่าวว่า ฝ่าบาทผิงหยางโหส่งจดหมายมา เขารู้ว่าฝ่าบาทมีความวิตกกังวลในช่วงนี้เนื่องจากผิงหยางโหไม่ได้ตอบจดหมายของเขา โชคดีที่เขาได้รับจดหมายในที่สุด และฝ่าบาทน่าจะอารมณ์ดี ผิงหยางโห ตามที่คาดไว้ ฮั่นหลิงฟู่มีความสุขมากจนลุกขึ้นยืนอย่างเร่งรีบและพูดอย่างไม่อดทน ส่งจดหมายมาให้ฉันเร็วๆ เซียวหลี่จือรีบส่งจดหมายให้ ฮั่นหลิงฟู่เปิดมันอย่างเร่งรีบ ในขณะนี้มือของเขาสั่นเทา ฮั่นหลิงฟู่อ่านอย่างตั้งใจ ผิงหยางโหกล่าวในจดหมายของเขาว่ามีคนติดตามบ้านของเขา ดังนั้นเขาจึงตอบจดหมายไม่ทันเวลา นอกจากนี้เขายังกล่าวอีกว่า สถานการณ์ปัจจุบันไม่เอื้ออำนวยต่อพวกเขามาก และพวกเขาต้องมีผู้สนับสนุนที่ดีกว่าที่จะพูดแทนเขาต่อหน้าจักรพรรดิ บุคคลที่ผิงหยางโหกล่าวถึงคือลู่เหวินโจวหัวหน้าคณะขุนนาง ฮั่นหลิงฟู่อ่านจดหมายแล้วก็ตกตะลึง ไม่มีการเคลื่อนไหวเป็นเวลานาน ธิดาเทพกำลังรออย่างใจจดใจจ่อ เมื่อเธอเห็นสิ่งนี้ก็เรียกเขาเบาๆ ไม่กังวลว่าจะทำให้เขาขุ่นเคืองหรือไม่ ฝ่าบาท ฮั่นหลิงฟู่รู้สึกตัวและถือจดหมายไว้ในมือแน่น ฝ่าบาทมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ธิดาเทพดูกังวล เป็นไปได้ไหมที่ผิงหยางโหนำข่าวร้ายมา ไม่ใช่ข่าวร้าย ฮั่นหลิงฟู่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้และในที่สุดก็พูดอย่างตรงไปตรงมา เขากล่าวว่าสถานการณ์ปัจจุบันไม่ดีเกินไปสำหรับฉัน แต่ก็ไม่ได้แย่เกินไป หัวหน้าคณะขุนนางลู่เหวินโจวได้รับความไว้วางใจจากเสด็จพ่อมาโดยตลอด หากเขาเต็มใจที่จะพูดอย่างอ่อนโยนต่อหน้าเสด็จพ่อเพียงประโยคเดียว ทุกอย่างก็จะคลี่คลาย ธิดาเทพรู้สึกมีความสุขและถามด้วยความห่วงใยฮั่นหลิงฟู่ แล้วท่านลู่จะเต็มใจช่วยฝ่าบาทได้อย่างไร ฮั่นหลิงฟู่เก็บจดหมายลงในแขนเสื้อแล้วยิ้ม ฉันจะขอให้เขาช่วยเรา แม้ว่าเขาจะไม่ได้ติดต่อกับลู่เหวินโจว แต่ผิงหยางโหก็บอกความลับของลู่เหวินโจวให้เขาทราบ ซึ่งเป็นความลับอันยิ่งใหญ่ จากนั้นฮั่นหลิงฟู่จึงรู้ว่าทำไมลู่เหวินโจวถึงพูดเพื่อช่วยเขาในราชสำนักช่วงเช้าในวันนั้น จริงๆแล้วลู่เหวินโจวไม่ได้ต้องการช่วยเขา แต่ต้องการปราบปรามกวนอูไปโดยสิ้นเชิง ปรากฏว่าในวันนั้นนอกจากเจ้าชายหยานแล้ว ก็ยังมีลู่เหวินโจวอีกคน คนที่วางแผนใส่ร้ายกองทัพตระกูลกวน และทำให้ตระกูลกวนถูกทำลายก็คือเขาเช่นกัน ลู่เหวินโจว สามารถจินตนาการได้ว่า เมื่อกวนอูไปกลับมายังเมืองหลวงอย่างปลอดภัยและได้รับความนิยมมากขึ้นทุกวัน ลู่เหวินโจวคงมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการกินและนอน พวกเขาอยู่ฝ่ายเดียวกันศัตรูของพวกเขาคือคนคนเดียวกัน และเขาจะช่วยฉันอย่างแน่นอน ฉันจะไปที่ห้องทำงานก่อน คุณควรพักผ่อนให้เพียงพอ อากาศหนาวมากในช่วงนี้ ดังนั้นคุณควรสวมเสื้อคลุมหากอยากออกไปข้างนอก ฮั่นหลิงฟู่พูดแล้วเดินออกไป เขาอดใจรอไม่ไหวที่จะเขียนจดหมายถึงลู่เหวินโจว เมื่อมองดูการจากไปอย่างมั่นใจของฮั่นหลิงฟู่ ในที่สุดธิดาเทพก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ก็ไม่น่าจะมีปัญหาใช่ไหม ใกล้จะถึงปีใหม่แล้ว และองค์ชายกุ้ยหลางก็จากไปเย่มานานกว่าครึ่งปีแล้ว ไม่ว่าในกรณีใดเรื่องนี้จะต้องไม่ผิดพลาด ต้าอยู่อยู่ห่างจากไปเย่มาก จนธิดาเทพไม่รู้ว่าไปเย่ได้เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่สั่นสะเทือนแผ่นดินในเวลานี้ นูฮาเจ้าชายคนที่สี่ของไปเย่กำลังจะขึ้นครองบัลลังก์ ในขณะนี้นูฮากำลังลองสวมชุดที่จะใช้ในพิธีราชาภิเษกโดยมีมหาดเล็กช่วยเหลือ จากนั้นจึงสวมมงกุฎทองคำ เขายืนอยู่หน้ากระจกขนาดใหญ่ ท่าทางเขาหยิ่งผยองมาก ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนูฮาจะไม่ใช่องค์ชายสี่ของไปเย่อีกต่อไป แต่เป็นกษัตริย์องค์ใหม่ของไปเย่ พลเมืองทั้งหมดของไปเย่จะคุกเข่าลงแทบเท้าของเขา ช่างน่ายินดีจริงๆไม่มีใครในไปเย่สามารถคาดการณ์ได้ว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงที่สั่นสะเทือนโลกเกิดขึ้นภายในเวลาเพียงครึ่งเดือน สีหน้าของนูฮาแสดงความพึงพอใจออกมา หลังจากแยกทางกับเซียวยี่ในวันนั้น นูฮาก็ทำตามคำแนะนำของเซียวยี่ และไปพบองค์ชายรองในอีกไม่กี่วันต่อมาเพื่อแสดงความภักดีของเขา ในตอนแรกองค์ชายรองไม่ได้จริงจังกับเขาเลยและเสแสร้งกับเขา นูฮาเข้าใจดีว่าเกิดอะไรขึ้น เขาจึงเปิดเผยความสัมพันธ์ระหว่างองค์ชายห้าและหกให้องค์ชายรองทราบ แน่นอนว่าเขาไม่เชื่อจนกระทั่งเขาได้เห็นหลักฐานด้วยตาตนเองในพระราชวังเทียนยี่ องค์ชายรองลงมืออย่างรวดเร็วและล้อมน้องชายทั้งสองของเขาไว้ทันที สิ่งที่ตามมานั้นอยู่นอกเหนือความคาดหมายของนูฮา นั่นคือองค์ชายรองลงมือสังหารองค์ชายห้าจริงๆ องค์ชายรองดุองค์ชายหกว่าเนรคุณ แต่องค์ชายหกกลับพูดอย่างเหยียดหยาม ว่าเขารู้มานานแล้วว่าองค์ชายรองมีความตั้งใจที่แตกต่างกัน และสิ่งเดียวที่เขาทำคือปกป้องบัลลังก์ให้พี่ชายคนโตของเขา แม้ว่าพี่น้องสองคนจะทะเลาะกัน แต่องค์ชายรองก็ยังทำใจฆ่าน้องชายร่วมมารดาไม่ได้ และจับกุมเขาไว้ในบ้าน หลังจากเหตุการณ์ในพระราชวังเทียนยี่ ก็มีข่าวมาจากพระราชวังในคืนนั้นว่ากษัตริย์ไปเย่ป่วยหนัก องค์ชายรองและองค์ชายสามรีบเข้าไปในพระราชวัง โดยหวังว่าจะได้รับบัลลังก์ของกษัตริย์ไปเย่ และขึ้นสู่บัลลังก์อย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่พวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขาตกหลุมพรางของนูฮาแล้ว ในวันนั้นทันทีที่องค์ชายรองและองค์ชายสามผ่านประตูพระราชวัง นูฮาก็นำทหารองครักษ์ของเขามาปรากฏตัว เขาได้สังหารองค์ชายรองและองค์ชายสามอย่างไร้ความปราณี โดยอ้างว่าพวกเขาตั้งใจจะกบฏจึงต้องถูกปราบปราม เช่นเดียวกับคำพูดของต้าอยู่ที่ว่า เมื่อต้นไม้ล้มลิงก็จะกระจายไป ทันทีที่พวกเขาเห็นเลือดขององค์ชายรองและองค์ชายสาม พวกเขาต่างละทิ้งอาวุธและยอมจำนนทันที องค์ชายที่สี่รู้อยู่ในใจว่าถ้าองค์ชายรองและองค์ชายสามไม่สูญเสียมือขวาไป เขาอาจจะไม่ประสบความสำเร็จง่ายๆเช่นนี้ อย่างไรก็ตามผู้ชนะคือราชาและผู้แพ้คือโจร นี่คือความจริงนิรันดร์ สิ่งสำคัญที่สุดคือเขาชนะ เมื่อราชาแห่งไปเย่ได้ยินว่าเขาสูญเสียบุตรชายสามคนในวันเดียว เขาก็เกิดอาการหัวใจวาย นูฮาต้องการเรียกหมอหลวงให้เขาโดยไม่รู้ตัวแต่ไม่นานก็ลังเล สุดท้ายแล้วตราบใดที่ราชาแห่งไปเย่ยังมีชีวิตอยู่ เขาจะไม่สามารถขึ้นครองบัลลังก์ได้ คืนนั้นราชาแห่งไปเย่ก็สิ้นพระชน ก่อนที่เจ้าหน้าที่พลเรือนและทหารในราชสำนักจะมีปฏิกิริยาโต้ตอบ ในเวลาเพียงไม่กี่วันพวกเขาก็ถูกนูฮากวาดล้างอย่างรวดเร็ว จนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครในราชสำนักกล้าตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น ไม่มีใครสามารถยืนต่อหน้าองค์ชายสี่ได้ ราตรีค่อยๆมืดลงและทุกอย่างรอบตัวก็เงียบสงบลง ฝ่าบาท เริ่มดึกแล้วพิธีขึ้นครองราชย์จะเริ่มในเช้าวันพรุ่งนี้ ถึงเวลาที่พระองค์จะต้องพักผ่อนแล้ว ฉันยังไม่ง่วงเลย เลือดของนูฮาเดือดพล่านและเขาก็ไม่ง่วงเลย ยิ่งกว่านั้นเขาไม่เต็มใจที่จะถอดเสื้อคลุมแห่งราชาตัวนี้ออก และยิ่งลังเลที่จะทำให้มันยับในขณะนอนหลับอีกด้วย เขาแค่หวังว่าพรุ่งนี้จะมาถึงในพริบตา พวกคุณทุกคนออกไปก่อน นูฮาไม่สนใจที่จะมองมหาดเล็กและโบกมือให้พวกเขาออกไปอย่างไม่อดทน แต่เขากลับรอเป็นเวลานานโดยไม่ได้ยินคำตอบของมหาดเล็ก เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่แปลกๆ และกำลังจะมองย้อนกลับไปเมื่อได้ยินเสียงที่คุ้นเคยจนทำให้เขาขนลุก ดูเหมือนว่าร่างของนูฮาจะแข็งอยู่ครู่หนึ่ง และเขาก็ค่อยๆหันกลับมามอง ในตอนแรกเขาเห็นมหาดเล็กล้มลงกับพื้นอย่างเงียบๆ และโมซิลอยู่กอดอกมองดูเขาและยิ้มครึ่งๆเหมือนเขาเป็นแค่ตัวตลก นูฮาเกือบจะเปลี่ยนสีหน้าแต่เขายับยั้งตัวเอง หายใจเข้าลึกๆและมองไปยังบัลลังก์ที่เขาปรารถนามาตลอด เพียงเพื่อจะพบชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ตรงนั้น มองดูเขาด้วยดวงตาที่เป็นประกายและขอโทษอย่างไม่จริงใจ ฉันขอโทษที่รบกวนฝ่าบาท ชายหนุ่มเอนกายลงบนบัลลังก์อย่างเกียจคร้าน วางศอกไว้บนที่วางแขนที่หุ้มด้วยหนังเสือขาวและเท้าคางไว้ขาไขว้กันดูเขานั่งอย่างสบายมาก